อ๋อ แมวน้อยน่ารักจังเลยหนูชอบแมวมันน่ารักงั้นก็ทุกคนพร้อมเริ่มภารกิจทำอาหารกันไหม อะไรเหรอ งั้นก็เรามาเริ่มกันที่พิซซ่าหนูหิวมากแล้ว เหมียว ได้เลยก่อนอื่นต้องรีดแป้ง ทำให้เป็นแผ่นบางๆใช้อุ้งเท้านุ่มๆทำทุกอย่างทีนี้เอามีดออกมามันคมกริบเหมือนกับกรงเล็บของเจ้าเหมียวแล้วก็ตัดเป็นรูปแมวเหมียวน้อยๆจิ้ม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 ทำหน้าและจากนั้นใช้กรงเล็บที่คมกริบของฉันเปิดกระป๋องซอสมะเขือเทศ ทาซอสให้ทั่ว และก็โรยชีส สุดยอดสุดยอดและจากนั้นก็ ใช่แล้วหั่นเปปเปอโรนีเป็นอันบางๆ เอามาตกแต่งให้เหมือนกับหน้าเจ้าเหมียว ทีนี้ก็ขูดชีสอีก เรียบร้อยอบเสร็จแล้ว อ๋อน่ารักจังเลยเจ้าเหมียวน้อยโอ้ก็ดีนะแต่ว่ามันเล็กนิดเดียวพิซซ่าของฉันจะใหญ่กว่าแบบนี้ เราก็มานวดแป้งกันเลยทีนี้ก็โรยแป้งนิดหน่อยไม่ให้ติดมือใช้มือที่แข็งแรงทุบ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  ทุบลงไปเลยทุบทุบเอาอีกสุดยอดเราได้แป้งบางๆแล้วนี่แหละมืออาชีพเขาทำกันโอ้โหเชฟสุดยอดเลยอะ ทีนี้ฉันต้องการซอสแต่ว่านี่มันเล็กไป ต้องแบบนี้สิพอดีเลย และเราจะราดซอสที่แป้งและก็ทาให้ทั่ว และทีนี้เราจะเอาชีสมาก้อนใหญ่ๆขูดชีสลงไป สุดยอดสุดยอด และจากนั้นเปปเปอโรนี เราจะหั่นเป็นชิ้นๆด้วยเทคนิคของมืออาชีพ เอาละมาเลยคอยดู นี่แหละ ใช่แล้วและต่อไปเราต้องการไฟนิดหน่อยทำให้มันสุก เรียบร้อยพิซซ่าของฉันเสร็จแล้วนี่แหละดีที่สุดเลยโอ้โหเชฟทำพิซซ่าได้เจ๋งมากทำยังไงดีล่ะฉันไอเดียทำพิซซ่าหวานๆกันเถอะโคลอี้ต้องถูกใจมากแน่ๆบีบน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ลงไปแล้วก็นวดแป้งนวดแป้งเธอทำอะไรอ่ะ และทีนี้ก็รีดแป้งให้เป็นแผ่นบางๆ สุดยอดทำขอบพิซซ่าได้นะ ต่อไปสำหรับซอสฉันจะใช้นูเทลล่า มันจะยิ่งอร่อยทาลงไปเลยเกลี่ยเกลี่ยให้ทั่ว อร่อยจังและจากนั้นลูกกวาด M&M's ใส่ลงไปเลยเยอะๆสดใสจัง เด็กผู้หญิงคนนี้ทำอะไรเนี่ย โอ้ เรียบร้อยฉันทำเสร็จแล้วในเมื่อทุกคนทำเสร็จแล้วงั้นก็เอาไปให้โคลอี้กันเถอะ กินให้อร่อยนะน้องสาว ว้าวทุกคนทำแบบที่หนูต้องการเลยงั้นหนูจะเริ่มจากพิซซ่าแบบคลาสสิกก่อนมันใหญ่มาก ชิ้นหนึ่งเท่ากับหัวหนูเลยอะงั้นแต่จะกัดยังไงมันใหญ่เกินไปอะ โอ้ไอเดีย เราจะม้วนพิซซ่ากัน และแบบนี้จะกินง่ายกว่า โอ้ลองดูกันเลย ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่แบบที่หนูต้องการ งั้นต่อไปคืออะไรว้าวพิซซ่าสีชมพูหวานจังเลยอ่ะ มาลองกัน เจ๋งมากหนูไม่เคยกินพิซซ่าหวานๆมาก่อนอยากกินอีก อยากกินกินกินให้หมดเลย แล้วก็ลูกกวาดด้วยมาช็อกโกแลต เหลือเชื่อสุดฟิน อร่อยมากหนูชอบ และต่อไปพิซซ่าอีกถาดสุดท้ายโอ้ยหน้าเหมือนแมวน้อยหนูเดาได้เลยว่าใครเป็นคนทำงั้นก็มาลองสักคำกัน อร่อยจริงๆบ้าไปแล้วผู้ชนะก็คือเจ้าเหมียวอร่อยมากๆเหมียว เหมียวทำอาหารได้เก่งที่สุด เรียนรู้ว่านะทุกคน เอาล่ะและครั้งนี้หนูอยากให้ทุกคนทำรอแป๊บนึงนะ ใช่แล้วทำไข่ให้หน่อยหนูอยากกินอาหารเช้า ฉันเก่งเรื่องนี้อยู่แล้วอะไรนะ เหมียวก็เล่นก่อนได้เหมือนกันไม่ยากหรอก เอาละมาตอกไข่กัน ตอกใส่ชาม ทีนี้ก็เทนม เทลงไปเลยใส่เกลือพริกไทย คนให้เข้ากัน ฮ่าสุดยอดและทีนี้เราจะทอดไข่กันที่กระทะ ต้องวาดหน้าเหมียวลงไปด้วย ใช้ซอสมะเขือเทศ วาดหู วาดจมูก ตา และก็อุ้งเท้าเสร็จแล้ว เมียว โอ้โหอะไรกันเนี่ยเจ้าเหมียวปล่อยมันไม่ได้แล้วเราต้องทำลาย <laughs> งั้นก็มาเล่นเลเซอร์กันเลย เหมียว เลเซอร์ เหมียวอยากจับหยุดนะหยุดนะอย่าขยับ ฮ่าฮ่าฮ่าหลงกลซะแล้วเหมียว หลอกเหมียวได้ยังไง ต้องเจอเอ้ยอะไรอย่าทำฉันฉันขอโทษฉันขอโทษอย่าทำฉันเลยเมียว เฮ้ยเจ้าเหมียวอย่าทำเลยนะมันไม่ดีส่วนฉันจะทำอาหารต่อเราทอดไข่ดาวรูปแมวแล้วและเราจะเพิ่มรายละเอียดที่กินได้กัน มีหู แล้วก็หูกระต่าย น่ารักมากเฮ้อเสร็จแล้วล่ะ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนเกิดอะไรขึ้นนะ โอ้ยเจ้าเหมียวนั่นข่วนฉันไปทั่วเลยฉันจะจำไว้ ให้ตายเถอะเจ็บชะมัดเลยโอ้ย ทุกคนเสร็จหรือยังเนี่ยหนูหิวแล้วนะ เราต้องเร่งมือเริ่มจากตรงไหนดีเอาละใช่แล้ว เทโยเกิร์ตใส่จาน เยี่ยมเลย โยเกิร์ตดูคล้ายไข่ขาวและจากนั้นวางลูกพีช เอามาและก็วางที่ตรงกลาง มันดูคล้ายไข่แดง โคลอี้หนูน้อยเราพร้อมแล้วลองเลย ฮ่าหนูอยากกินทุกอย่างเลยแต่ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดีโอ้น่ารักไปหมดอะ แล้วนี่คืออะไรอะ เหมือนอะไรเละๆเลยอย่าแหยงอะ โอเคงั้นก็จะลองดู เป็นไงเป็นกัน แปลกๆอะ อ้ำ มันก็ รสชาติดีกว่าหน้าตาที่เห็น โอ้แล้วจานนี้คืออะไรอ่ะมันดูคล้ายโยเกิร์ตเลย โอ้ต้องลองชิมดู ใช่แล้วนี่แหละ และไข่แดงทำจากอะไรอ่ะ ไหนมาลองกัน ว้าวมันคือลูกพีชนี่นา สุดยอดโอ้อยากกินให้หมดเลยแบบเนี้ยสนุกกว่าไข่แบบคลาสสิกซะอีกนะ สุดยอดไอเดียดีมาก และต่อไป ไข่จานสุดท้ายหน้าตาน่ากินจังหน้าเหมือนเจ้าเหมียว ต้องลองสักหน่อย อร่อยจังเลยอร่อยมากๆหนูอยากกินให้หมดเดี๋ยวนี้เลยอะดูสิโอ้หยุดกินไม่ได้แล้ว กินหมดแล้วทีนี้หนูตัดสินใจนี่แหละพี่สาวเป็นผู้ชนะ ไร้สาระที่สุดฉันจะเอาเจ้าเหมียวไปเลี้ยง อะไรอะทำไมไม่ดีใจด้วยกันเนี่ยฮะฉันดีใจจังเลย เธอชอบวิดีโอนี้ไหมงั้นก็กดไลค์และกดติดตามช่องของเราแล้วเจอกันใหม่นะบาย